สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้คุณตาวิถีไทย เอาอะไรมาโชว์อีกแล้ว ดูแล้วก็ให้รู้สึกสวยงามเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งดูนี่ป่ะทิโต โพดใบมันด่างคักขนาดท่านผู้ชมเอ้ยนะ อืม ละเอียดละออ ด่างคักแท้ อันนี้คืออะไรคุณตาวิถีไทย บางคนมันขึ้น อยู่ในนั่นนี่คึดคึดคับคลายคับคลา มันติดอยู่ในปากนี่นะอืม เออยางอินเดียด่างแม่นบอกคุณตาวิถีไทยเป็นว่าบางคน ถูกต้องนะนี่คือยางอินเดียด่าง ซื้อมาเหิงละ นะได้มาเหิงแล้วมันก็ รอดแน่บ่รอดแน่คุณตาวิถีไทยก็เลยเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางมันนี้แตกยอดมานี่แตกยอดขึ้นมาใหม่นี่เห็นบอกบางคนเขาบอกว่าเอาลงดินเลยเอาลงดินให้มันอุดมสมบูรณ์ให้มันหา หากินหาอยู่แล้วมันสิแตกกิ่งก้านสาขาออกไปต้นบักใหญ่เขาเว้าเออ ต้นยางอินเดียด่างนี่ แต่มาฮอดทางเฮาผัดแพงแท้ๆนะมันมีน้อยบ่อนใดมีน้อยและแพง บ่อนใดมีหลายและถึกเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทย ลองพูดถึงสรรพคุณ เอ่ออัตลักษณ์ของต้นยางอินเดียด่าง สักสองสามอย่างดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลยที่คุณตาวิถีไทย สนใจเอาความสนใจของตัวเองก่อนเนาะ ยางอินเดียด่างนี่ เข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตมันเป็นกระแส เว็บไซต์นั่นก็พูดถึงยางอินเดียด่าง เฟซบุ๊กนี่ก็พูดถึงยางอินเดียด่างเออยางอินเดียด่าง ยูทูบเบอร์ท่านนี้ท่านนั้นท่านนู้น ก็พูดถึงยางอินเดียด่างอ่า เป็นไม้ด่างสวยงามไม้ประดับ ไหม แล้วก็ไม้ฟอกอากาศ อ่า แล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจพร้อม เวลาที่เอามาปลูกไว้ ขยายพันธุ์ออกหลายๆแล้วก็จำหน่ายเห็นเหมาะท่านผู้ชม ต้นยางอินเดียด่างนี่เออ อัตลักษณ์ของเขานี่คือความด่างความสวยงามในการที่สิ อ่าในการที่สิโชว์ใบอืม และก็เป็นไม้ฟอกอากาศ หลายเว็บหลายคนหลายยูทูบเบอร์ว้าวว้าวว้าวเฮาก็สะสมความรู้เนาะ ขายบัดนี้ไปถามเบิ่งโอ้แพงได ต้นนึงนี่น้อยๆ สามสี่ร้อยผู้เออ ป้าที่โท คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งคุณลุงท่านหนึ่งคนไทยเฮานี่แหละ เรา เฮ็ดสาธิตวิธีการ อ่า ตอนตอนกิ่งต้นยางอินเดียด่างเนาะ เอาแหกแหกฟึบขึ้นมาเครื่องนึง แล้วก็เอาอ่าเอาขวดน้ำนี่ไปซุบใส่ปุ๊บ หากมันก็สิออกมาในในน้ำอันนั้นโอ้เฮ็ดคักขนาด เออได้การบางคนนี่ปักชำเลยเพิ่นบอกว่า เอาใบของเขานี่นี่ เด็ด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 แล้วก็ไปปักชำในน้ำนี่ปล่อยไว้อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ สามอาทิตย์ก็สิปงหากเพิ่นว่าเออ หลายๆวิธีเนาะได้เออก็ถือว่าเป็นการดีสำหรับคนที่ อยากได้ความรู้เกี่ยวกับขยายต้นยางอินเดียด่างเอาไปจำหน่ายเนาะเป็นเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากนะ เออเป็นไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจไม้สวยงามบางคนบอกว่า เป็นไม้มงคลไหม ต้นยางอินเดียด่างเนี่ยคุณตาวิถีไทยก็ พยายามเข้าไปเบิ่งอยู่ใน ยูทูบเบอร์หลายๆท่านก็มีบางบางช่องนะ อ่า channel channel บางช่องบางท่านก็บอกว่ายางอินเดียด่างนี่ ถ้าจัดว่าเป็นไม้สวยงามนี่ถือว่าเป็นไม้มงคลได้ อืมเห็นบอกใบของเขานี่ สวยงามนี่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  สวยงามถือว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ปลูกไว้เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะอ้าวได้การได้การ บาดนี้ ครูก็สามารถที่จะเอาไป ให้นักเรียน ได้วาดได้เขียนได้ระบายสีเอาไปใช้ในวิชาการเรียนการสอน คือการ ประยุกต์ บอกง่ายๆไป บูรณาการที่เรียกว่าบูรณาการการเรียนการสอน เอาต้นไม้ที่อยู่ในพื้นถิ่นนี่มาให้นักเรียนได้รู้จัก ได้วาดได้เขียนได้รู้จักชื่อได้คัดลอกลายมือ อ่า แล้วก็ได้เพาะปลูกได้ทดลองวิทยาศาสตร์ แล้วก็ในระดับมหาลัยก็เอามา ให้นิสิตนักศึกษาได้ศึกษาค้นคว้าวิจัยวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับต้นยางอินเดียด่างเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ทำไมถึงถึงเรียกว่ายางอินเดียด่างมาจากประเทศอินเดียใช่ไหม เออให้นิสิตนักศึกษาสืบค้นหาข้อมูลรวบรวม เออแล้วยางอินเดียธรรมดามีไหม ยางสีดำสีดำสีเขียว แล้วก็ยางอินเดียสีด่างขาวอันนี้อืม เอามารวบรวมไว้เป็นเล่มไว้ไปห้องสมุด และโหลดลงในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Facebook ใน Instagram ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นยางอินเดียด่างอันนี้ก็สามารถที่ดูได้ทั่วทุกมุมโลกถ้ามีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมี คอมพิวเตอร์และก็มีอินเทอร์เน็ตนะสามารถดูได้อืมเป็นประโยชน์อย่างมาก บริษัทห้างร้าน ร้านค้าร้านขายนะ บ้านพักโฮมสเตย์รีสอร์ทโรงแรม อืมบ้านสวน หรือว่า อ่าสปาเอาไปปลูกไว้ เป็นการผ่อนคลายให้คนที่มาใช้บริการรู้สึกสดชื่นมาติดต่องานนั่นนั่นนี่เห็นต้นไม้งามๆแล้วมันรู้สึกสดชื่นนะมันบ่เครียด ติดต่ออะไรก็สำเร็จประสานงานอย่างกับสุขสำเร็จนะ และก็เฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้า หรือคนที่เรารู้สึก ดี รู้สึกขอบคุณแล้วก็ รู้สึกให้กำลังใจเอานี่เด้อไปปลูกเด้อนี่ต้นไม้งามๆอืม เป็นต้นไม้มงคลมอบให้กับท่านสั่นเอาได้การได้การได้การเอาละเนาะสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือยางอินเดียด่างไม้มงคลไม้สวยงามไม้เศรษฐกิจไม้ฟอกอากาศครับ ท่านผู้ชม